สวัสดีครับ สวัสดีพบกับนายดังนะครับ วันนี้พามาดู รถตู้นะครับ อีซูซุบัดดี้ อีซูซุบัดดี้นะครับ เครื่องอีซูซุเครื่อง แปดแปด ภายในสวยครับ มีเล่มทะเบียนชุดโอนครบ รถคันนี้ ลักษณะรถพอได้ครับ เรามาแล้วเดี๋ยวเอากลับบ้านครับ ท่านใดสนใจสอบถามได้นะครับ ตอนนี้รถอยู่ที่บ้านศรีสะเกษ เดี๋ยวจะตัดต่อนะครับ อย่า เครื่องดีครับ มาเบื้องต้น สภาพโอเคครับ เดี๋ยว เอากลับบ้านครับเอากลับบ้านเดี๋ยวเอากลับบ้าน มีใจสกิดมาครับเบอร์เดิม ศูนย์ เก้า สาม สี่ ห้า เจ็ด หก ห้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ ห้า เจ็ด หก ห้า สี่ สี่เนี่ยครับ มีใจพร้อมเสียตังค์สกิดมานะครับ หรือสายตัดสายแยก เคาะแก๊กแก๊กมานะครับเคาะแก๊กแก๊กมา สวยสวยสวยกว่านี้ก็ ได้ครับได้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  โอเคครับได้อยู่ เดี๋ยวดูเอกสารดูอะไรก่อนนะครับ ท่านใดสนใจนะครับสอบถามได้